ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณสังวาลเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
เออ คืออย่างนี้นะคะ ที่ดิน ของป่าสงวนแต่ก่อนนี้คนแต่ก่อนเขาไล่จับป่าแล้วก็ถางไร่ถางเป็นนา ทีนี้
ครับ
เมื่อสัก60 ปีที่แล้วน่ะพ่อแกก็ไปจับได้เยอะ100 กว่าไร่แล้วแกก็แบ่งให้คนอื่นด้วยแล้วแผ้วถางไปแล้ว10 ไร่ค่ะ แล้วทีนี้ป่าสงวนเขาก็มายึดเขาบอกทำไม่ได้มันเป็นป่าสงวน
อืม
ทีนี้รอมาอีก20
อืม
กว่าปีประมาณ 21 ปีนี่ค่ะ ตอนนั้นพอเขาบอกว่าเป็นป่าสงวนก็พากันไปปลูกต้นไม้ในป่าไปปลูกไว้
อืม
จ้ะทีนี้ ป่าสงวนเข้ามาวัดที่ให้คนละ4 ไร่3 ไร่อะไรก็ว่าไป
ครับ
ทีนี้ เข้ามาอีกทีหนึ่งมาที่วัดเรียกคนที่มีรายชื่อน่ะไปที่วัด ไปลงลายเซ็นว่าเขายกที่ป่าสงวนให้ทีนี้อยากจะทราบว่า ป่าสงวนที่เราปลูกไม้ไปไว้แล้วนะคะเราจะตัดแล้วเราจะปลูกใหม่จะได้ไหมคะเพราะว่าเขายกให้เป็นที่เราทำกินแล้ว
อืม
แล้วเรามีเอกสารอะไรถืออยู่อะครับ
ไม่มีค่ะเขาให้แค่เรา
อืมเขาให้ทำกินเฉยๆค่ะพี่หนอม
ลายเซ็นไปในสมุด
อืม
มันถื
ให้เราเซ็น
อเอกสารกระดาษอะไรอยู่ ที่ว่านะ
ไม่มีค่ะแต่ก่อนมันเป็นทบ5อะไรนี่แหละแต่ทีนี้เขายกเลิกไปเราก็เลยทิ้งไปไม่ได้สนใจอะไรแต่พอดีเขามายกให้เขาก็ให้ไปเซ็นรับรู้ว่าคุณทำกินในที่ตรงนี้ได้นะอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมโอเคอยู่อำเภออะไรครับเนี่ย
นางรองค่ะ
นางรอง
เขาอังคารนะคะเขาอังคารนะคะ
อืม
เขาอังคารแล้วเขาพุธอยู่ตรงไหนอ่ะ
<laughs> พี่สังวานก็จะบอกว่าโบฮูค่ะ
เออ ก็อยู่ใกล้เขาจันทร์นั่นแหละเนาะอย่างเงี้ยนะเออ
อืม
ก็อย่างนี้ครับพี่แล้วพี่ปลูกต้นอะไรไว้ยูคาเหรอ
ไม่ใช่มันต้นไม้ป่าไม้เต็งไม้รังไม้สารพัดเลยค่ะ
อ๋ออยากจะตัดไปขายหรือว่าเอามาใช้ทำบ้านหรือยังไงครับที่ตั้งคำถามเนี่ย
อืมไม้มีค่าใช่ไหมคะ
ก็อยากจะปลูกต้นอื่นแทนคืออยากจะปลูกแล้วก็เราหมุนเวียนปลูกแล้วอย่างเงี้ยเพราะเขาให้เราทำกินแล้วใช่ไหมคะ
ปลูกหมุนเวียนขายตัดขายได้ปลูกใหม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
เรา จะ ค่ะใช่ค่ะ
อืม อย่างนี้ครับ ถ้าตามกฎหมาย ป่าไม้แห่งชาติเนี่ยนะป่าไม้นะ
อืม
เดิมมันตั้งแต่2484แล้วเขาเข้าใจมาแก้กฎหมายประมาณปี62เนี่ย
ไม้มีค่าเนี่ยใช่ไหมคะ
เขาสามารถที่จะเราสามารถปลูกได้ตัดได้ปลูกได้ตัดได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตด้วยนะแต่ว่าช่วงหลังเพิ่งมีมติครมเมื่อสัก
ค่ะ
เดือนที่แล้วเนี่ยมันมีประเด็นไม้บางชนิดที่คนก็ไปตัดกันเยอะแล้วมีการตัดสวมป่า
อืม สวมรอยเข้าไปเออ
หาว่าจากที่ดิน อันนี้ก็บอกว่าไม้บางรายการนี่ต้องขออนุญาตบางรายการนะแต่ถ้าเป็นไม้อื่นๆนะครับที่เคยเป็นไม้สงวนห่วงห้ามไว้ก่อนเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่ต้องขออนุญาตก็จะเอาไม้กฤษณาเนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยตามว่าเมื่อปลูกในที่ตัวเองก็ตัดได้เลยเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่ขออนุญาตตัดได้เลยเหมือนกัน
ทั้งหมด 58ชนิด
แต่พอมีปัญหาว่ามันมีการสวมรอยกันเขาเลยว่าถ้าจะเอาถ้าไม้ชนิดนี้เนี่ยนะกี่ชนิดหลังจากนั้นเนี่ยต้องขออนุญาต
อืม
ทีนี้อันนี้แต่ว่ามันต้องเป็นเอกสารสิทธิ์ที่เป็นปลูกในที่โฉนดของเรานส.3ของเราอะนะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันเป็นที่ที่คุณอยู่ในป่าสงวนที่ก็อนุญาตให้อยู่อันนี้จะไปตัดไม่ได้ นะครับปลูกได้แต่ตัดไม่ได้ถามว่าแล้วถ้าปลูกได้ตัดไม่ได้เราจะปลูกทำไมล่ะ
อืม ก็ปลูกเสริมป่า
ถ้าจะตัด ที่ไปติดต่อป่าไม้อำเภอนางรองครับพี่ครับพี่สังวาลฮะ
อืม
ไปขออนุญาตเขาครับไปขออนุญาต
ค่ะ
ให้เขามาตรวจสอบแล้วเขาอนุญาตก็ตัดได้ปลูกได้ตัดได้ของพี่ต้องขออนุญาต
อืม
แต่ของคนอื่นถ้าอยู่ในที่โฉนดเขาก็สามารถที่จะ ปลูกและตัดได้เลย
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องขออนุญาต นะครับยกเว้นบางตัวที่จะต้องไปแจ้งขออนุญาตก่อนอย่างที่บอกครับแล้วมันสวมรอยกันขึ้นมา
ใน 58 ชนิดนี้ อืม ค่ะ
ทีนี้คนที่ฟังผมตรงนี้ปั๊บบอกงั้นนะถ้าปลูกไม้ในที่ดินผมตัดเลยวันนี้ตัดเลยแล้วก็ไปขายเคลื่อนย้ายเลย นะครับแล้ววันหนึ่งถูกจับขึ้นมาบอกคุณหนอมนะคุณเป็นคนพูดทำให้ผมมีปัญหาอ้าวละ
ลากไปขาย
ไม่
มันจะต้อง
ไม่
หลักฐานใช่ค่ะ
มีหลักฐานว่าการ ตัดไม้ต้องตัดในที่ของเรา
อืม
นะครับเพื่อกันเหนียวทุกอย่างแจ้งกำนันแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะให้เขาเป็นพยานให้หน่อย
ถ้าคุณแจ้งป่าไม้อำเภอด้วยยิ่งดีครับขนาดเขาให้ตัดได้ใช่แต่ว่าเราก็ต้องทำหลักฐานไว้ด้วยสักวันหนึ่งพอถ้าเราตัดในที่แล้วเราปลูกบ้านในที่ไม่เคลื่อนย้ายไปไหนไม่มีปัญหาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องเคลื่อนย้ายข้ามเขต
อืม ค่ะ อืม
ข้ามอำเภอข้ามจังหวัดมาจากไหนล่ะ
ไปขายตรงนั้นมันราคาดีกว่า
มาจากสวนผมสวนคุณอยู่ไหนอ่ะ
อ่า
หลักฐานการตัดอยู่ไหนทีนี้ยุ่ง
ให้ดูเลยจะได้ไม่ยุ่งยากเนาะถ้ามีให้เขาดูอืม
ใช่ครับไปขอแจ้งเขาเสียคือแจ้งให้รู้ว่าผมจะตัดให้เขาทราบอย่างนี้ก็ปลอดภัย
ค่ะ เจ้าหน้าที่เขาจะเรียกตรวจสอบอืม
ส่วนของพี่สังวาลเนี่ยไม่ใช่ที่ดินของพี่นะเป็นที่ป่า
<laughs>
ค่ะ
สงวนนะเขาให้อยู่นะ
ค่ะเขาให้ทำกินเฉยๆนะ
เพราะอย่างนั้นปลูกแล้วจะตัดจะขายอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้องไปขออนุญาตเขาก่อนนะไปที่อำเภอนางรองป่าไม้อำเภอนางรองนะพี่นะ
อืม จะได้ชัดเจนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืมนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่
เข้าใจนะ
ค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ